เดี๋ยวไปต่อกันข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 25% ของ 2 ไร่ 250 ตารางวา มากกว่าหรือน้อยกว่า 45% ของ 9 งาน อยู่เท่าไหร่นะคะ ก็แค่เปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบ 2 ส่วน ส่วนแรกคืออะไร ส่วนแรกคือข้อความนี้ ถูกไหม กับอีกข้อความนี้ เอามาเปรียบเทียบกันว่าบน มากกว่าหรือน้อยกว่าล่าง แค่นั้นเอง เนาะอ่ะ เวลาเปรียบเทียบสังเกตว่าข้อนี้มันไม่ได้เป็นจำนวนปกติ มันมาในรูปแบบของพื้นที่ ถูกไหมคะ เป็นไร่ เป็นงาน เป็นตารางวา มันมาในรูปแบบของพื้นที่ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยพื้นที่ตรงนี้ให้มันเป็นหน่วยเดียวกันนะคะ มันจะได้ง่ายต่อการเปรียบเทียบ เพราะเวลาเปรียบเทียบ ถ้าเปรียบเทียบหน่วยเดียวกันแล้วมันจะง่ายขึ้น ถูกไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราต้องเปลี่ยนหน่วยพื้นที่ตรงนี้ให้มันเป็นหน่วยเดียวกันอ่ะ สิ่งที่เราจะต้องรู้นอกเหนือไปจากเรื่องของเปอร์เซ็นต์สำหรับข้อนี้ก็คือเรื่องของ มาตราส่วนของ หน่วยพื้นที่ถูกไหมคะ1ไร่เท่ากับกี่ตารางวา เปลี่ยนให้เป็นตารางวาให้หมด เปลี่ยนให้เป็นหน่วยเล็กให้หมดนะคะตอนนี้มีอยู่3หน่วยนะคือหน่วยของไร่ ตารางวาแล้วก็งาน3หน่วยนี้เนี่ยตารางวาเล็กสุดถูกไหมคะตารางวาเล็กสุดเพราะฉะนั้นเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดเลยนะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นอะไร ลองเช็คก่อนว่า1ไร่เท่ากับอะไรคะ1ไร่เท่ากับ400ตารางวา ถูกไหม1ไร่เท่ากับ400ตารางวาแล้วมีอะไรอีก1งานเท่ากับ100ตารางวานะคะเพราะฉะนั้นค่อยๆเปลี่ยนนะค่อยๆเปลี่ยนจากตรงนี้ก่อน2ไร่ในเมื่อ1ไร่มันคือ400 2ไร่มันก็ต้องเป็น800ถูกไหมคะตรงนี้ครูทดเป็น800นะ2ไร่นะคะมันคือ800ไปรวมกับเศษอีก250ตารางวาเพราะฉะนั้นตรงนี้รวมอีก250มันกลายเป็นเท่าไหร่คะเป็น 1,050 ถูกไหม อาจจะรกนิดนึงนะอาจเขียนตรงนี้แล้วกันกลายเป็น 1,050 นะคะสำหรับบรรทัดแรกถูกไหมคะในหน่วยของพื้นที่ตารางวา นะส่วนข้างล่าง9งาน เปลี่ยน9งานด้วย9งาน1งานคือ100เพราะฉะนั้น9งานก็ต้องกลายเป็น900ตารางวานะที่เหลือเราก็แค่ เปรียบเทียบ แล้วหาเปอร์เซ็นต์แล้วก็เปรียบเทียบถูกไหมคะอ้าวบรรทัดแรก 25% ก็คือ25ส่วน100นะคะของคือคูณด้วยอะไรคูณด้วยพื้นที่ตรงนี้พื้นที่2ไร่250ตารางวาซึ่งเราคิดแล้วมันคือ 1,050 ตารางวา ถูกไหม ถูกไหมคะอ่ะ 1,050 ตารางวา อ่ะหลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีการตัดทอน นะ อ่ะเขียนอีกบรรทัดหนึ่งทิ้งไว้ก่อนดีกว่าเนาะจะได้ทำทีเดียวอ่ะ 45% ก็คือ 45 ส่วนร้อยนะคะ ของคือคูณด้วย 9 งาน 9 งานเราเปลี่ยนหน่วยไปแล้วกลายเป็น 900 ตารางวา ถูกไหมอ่ะหลังจากนั้นก็แค่ตัดทอนแล้วหาค่าแล้วมาเปรียบเทียบกันนะคะ ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย 25 ตัดได้ไหม25 ตัดได้ 25 1 25 25 4 เป็น 100 เห็นไหมคะ แล้วก็ 4 ตัดเลย 4 1 4 4 2 เป็น 8 เหลือเศษ 2 4 6 24 ถูกไหมคะ 4 6 24 เหลือเศษ เท่าไหร่เอ่ย เหลือเศษ 1 4 2 เป็น 8 เหลือเศษ 2 ใส่จุดแล้วก็เติม 0 4 5 20 เพราะฉะนั้นมันคือ 262.5 ตารางวา นะคะ อันนี้คือชุดแรก มาดูชุดที่ 2 45% ของ 900 ตารางวานะคะ ก็ตัดทอน 0 ตัด 0 เลย เห็นไหมคะ ก็จะเหลือ 45 คูณ 9 9 5 45 ใส่ 5 ทด 4 9 4 36 บวก 4 เป็น 40 กลายเป็น 405 ตารางวา นะคะ ปรากฏว่า ข้อนี้ตอบมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ มากกว่าหรือน้อยกว่า ต้องตอบว่าชุดแรกเนี่ย ข้อมูลชุดแรกเนี่ยน้อยกว่า ถูกไหมน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ หาดูซิว่าน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ก็เอามาทำอะไรกัน เอามาลบกันนะคะ ครูขออนุญาต หาพื้นที่ตั้งลบหน่อยนะ เอามาลบกัน 405 นะคะ 405 ลบด้วย 262.5 นะคะ นี่ก็เติม 0 ให้มันมีตำแหน่งเท่ากันซะ แล้วก็ลบปกติ 0 ลบ 5 ไม่ได้ เหลือ 5 ถูกไหมคะ อันนี้เหลือ 4 4 ลบ 2 เหลือ 2 ตรงนี้เหลือ 4 ตรงนี้เหลือ 3 3 ลบ 2 เหลือ 1 เพราะฉะนั้นน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ น้อยกว่าอยู่ 142.5 ตารางวา นะคะ แค่นี้เองสำหรับตัวอย่างโจทย์พื้นฐานของ ร้อยละนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะต่อไปเราจะเริ่มต้นในส่วนของพวกโจทย์เปอร์เซ็นต์กำไรขาดทุนทั้งหลายนะคะอ่ะสำหรับตรงนี้น่าจะเคลียร์กันทุกคนเนาะ